จัดครั้งยิ่งใหญ่นะที่ประทับใจก็คือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการกราดยิง ปีนั้นโยมมากันจำนวนประมาณครึ่งแสนนะนะแล้วก็ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้จัดใหญ่เพราะว่าเนื่องจากภัยโควิดมันมาอันจะเป็นเหตุให้มีการแพร่เชื้อของโควิด
จังหวัดนครราชสีมาของเราจะทำบุญใหญ่ แล้วก็มารำลึกนึกถึงบรรพบุรุษผู้สร้างบ้านสร้างเมือง
พูดได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการศึกษาและอื่นๆนี่คือความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งถือว่าเป็นวาระเป็นโอกาสอันเป็นมงคลอย่างยิ่งซึ่งทางราชการบ้านเมืองก็ดีส่วนงานต่างๆตกลงกันประชุมกันเพื่อที่จะทำบุญเมือง ทำบุญใหญ่ให้กับเมืองนครราชสีมา
โดยการนำของท่านผู้ว่าการจังหวัดและคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาได้จัดให้มีการตักบาตรทำบุญ
มีการอาราธนาพระสงฆ์เป็นจำนวนเรือนหมื่นมาทำพิธีโดยเฉพาะการทำพิธีทักษิณานุประทานให้กับบรรพบุรุษผู้ก่อสร้างเมืองนครราชสีมา
รู้สึกปลาบปลื้มและก็ยินดีแทนพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าเพราะว่านานๆทีเราจะมีโอกาสได้ทำบุญ ซึ่งเป็นวิถีของชาวพุทธอยู่แล้ว
ประวัติศาสตร์อันยาวนานของจังหวัดนครราชสีมานั่นเองเนี่ยมีผู้มีคุณูปการกับจังหวัดมากมายตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านท้าวสุรนารีในการปกปักรักษาผืนแผ่นดินของประเทศไทยและของจังหวัดนครราชสีมาเอาไว้และโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาส่วนใหญ่แล้วนับถือศาสนาพุทธก็คือเป็นพุทธศาสนิกชนครับดังนั้นเนี่ยการที่คณะสงฆ์ได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาจะได้ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งหมื่นรูปเพื่อเหตุผลอันเป็นมงคลต่างๆและเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องชาวโคราชและตัวจังหวัดนครราชสีมาเองดังนั้นเนี่ยผมถือว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เป็นมงคลยิ่งและควรค่าแก่การส่งเสริมและสนับสนุนจากทุกภาคส่วน
ถ้าทำมีจุดประสงค์เดียวกันทำพร้อมกันย่อมมีอานุภาพมีพลังเป็นบุญเป็นกุศลให้เกิดขึ้นอย่างยิ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นส่วนหนึ่งเพื่อจะสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นในด้านงานสาธารณสงเคราะห์
งานนี้จึงเป็นงานที่ได้บุญแบบหลายครั้งนะตั้งแต่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแสดงความกตัญญูตั้งแต่การมาตักบาตรทำบุญได้ตักบาตรเสร็จแล้วอาหารก็ยังจะกระจายไปภาคใต้นะทั้งถวายพระแล้วก็มอบให้โรงเรียนต่างๆในภาคใต้แล้วก็ยังจะคณะสงฆ์ที่มาร่วมตักบาตรในครั้งนี้
เพราะนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์บอกบุญญาติโยมพี่น้องสาธุชนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายมาสร้างสมบารมีด้วยกันบุญกุศลนี้ใครทำใครได้นะเพราะบุญกุศลนี้ทำเท่าไหร่ก็ไม่รู้เต็ม